เฮ้ยรุ่น สวัสดีครับ ได้ได้ยินเสียงหัวเราะเปรตๆนั่นไหมครับ เพื่อนผมมาอีกแล้วนะครับ <laughs> ซึ่ง <laughs> คลิปคลิปนี้ คลิปนี้ที่มาแจมก็เป็นคลิปให้ดูมังงะที่ซื้อประจำเดือนกันยา part สองนะครับ
กันยา
part สองมาผมซื้อเรื่องอะไรมั่ง เอามาดูเรื่องแรกกันเลยครับ เรื่องแรกนี้ก็จะเป็นของค่ายฟีนิกซ์นะ ที่ผมซื้อมาก็เป็นเรื่อง
ใช่
Solo Leveling เขาเรียกว่ามังฮวาหรือว่ามังงะแบบนี้
มังฮวา
แต่มันเป็นรูปเล่มนะ
ใช่ไม่รู้เหมือนกัน
เอาเรียกว่ามังฮวาแล้วกันอ่า มังฮวาแล้วกัน
เออ
เป็นมังฮวาเกาหลีนะ เป็นการ์ตูนเกาหลี
ที่ดัง
ดัง ดังอยู่
มาก
เรื่องนี้ที่ผมดูได้เนี่ย เพราะว่าคุณมึง อันนี้กูใช่ไหมป้ายยากูใช่ไหม
ๆกู spoil
อ่า ตอนแรกนี่ผมคือ ตอนที่มันเล่าให้ผมฟังเนี่ย มันบอกว่าเป็นการ์ตูนเกาหลี ผมได้ยินเนี่ยว่าเป็นการ์ตูนเกาหลีเนี่ย ตอนนั้นคือผมยังไม่รู้ไงว่าการ์ตูนเกาหลีมันมันเป็นยังไงผมหยีก่อน
เออ
ผมหยีก่อน แต่ว่าผม
ไม่รู้ว่าภาพมันเป็นยังไง
อ่า ผมไม่รู้ไง เพราะว่าเมื่อก่อนเราไม่ เราอ่านแต่การ์ตูนแบบการ์ตูนญี่ปุ่นไง
ใช่
พอมาเห็นการ์ตูนเกาหลีครั้งแรกก็ผมก็รู้สึกว่าหยีผม ตอนนั้นผมไม่รู้นะผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
อย่าบอกว่าเห็นนะได้ได้ยิน
เออ ได้ยินว่าเป็นการ์ตูนเกาหลีผมก็หยีไปก่อน แต่ว่าพอมันเล่าให้ฟังเนี่ย โอ้ยสนุกว่ะเฮ้ยสนุกว่ะ
สนใจ
น่าสนใจว่ะ จากนั้นมันก็เล่า
ถึงล่าสุดตอนนั้นเลย
ถึงถึงล่าสุดตอนนั้นเลยนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้แบบไปตามแต่จนแบบว่าอยู่ๆผมก็ไปอ่าน
อืม
ผมนึกขึ้นได้แล้วผมไปอ่านแล้วผมก็หุ้ยแม่งที่มันเล่ามาดูเองแม่งสนุกกว่าว่ะ
เออสนุกกว่า
สนุกกว่ามาก สนุกกว่ามาก แต่ว่าตอนนั้นคือเถื่อนนะ
เออใช่ใช่เพราะตอนนั้นยังไม่มี
เราอ่านเถื่อนอืม
แอล ซี
ใช่ใช่ผมผมอ่านเถื่อนเนี่ยจนถึง จนเขาเรียกว่าซีซั่นหนึ่งใช่ไหม อ่ามันมันจะ
ใช่
มันจะแบ่งเป็นซีซั่นนะครับ เรื่องนี้ถ้าเป็นเว็บอ่ะผมอ่านจบเถื่อนซีซั่นหนึ่งแล้วผมก็เลิกอ่านไปตอนนั้น แล้วผมก็มารู้อีกทีว่า ตอนนี้เขามี แอล ซี แล้วมี แอล ซี เป็นเป็นให้อ่านในเว็บ
ใช่ตอนแรกมีให้อ่านในอีบุ๊กก่อนถ้าจำไม่ผิด
อ่า อืม จากนั้นผมก็ไม่ได้ตามเลยครับ แต่ว่า พอเห็นว่าเขาประกาศอ่าหนังสือเนี่ย
ใช่
ก็สนใจ เพราะว่าเรื่องนี้ผมชอบเออผมอยากเก็บมากเลยเป็นเรื่องเกาหลีที่แบบดีอ่ะ ดีดีดี
ใช่เรื่องนี้
แต่ว่าเล่มหนึ่งก็แบบว่ายังไม่ถึงจุดพีคของมันนะ
น้อยไปหน่อยตอน
อ่าตอนมันน้อยถ้าเล่มสองมาเนี่ยคือแบบถึงจะถึงจุดพีคจุดสนุกของเรื่องนี้เลยเพราะว่าเรื่องนี้มันมันสนุกได้เพราะว่าพระเอกมันไปได้พลังมานะอ่า
ใช่ ใช่ มันคือการพัฒนาของพระเอกเรื่องเนี้ยความสนุกของมันอะ
อืม ต้องบอกในเรื่องไหมน่าจะไม่ต้องบอกมั้งเพราะว่า
ไม่ต้องบอก
มันน่าจะดังอยู่แล้วอ่ะ
คิดว่าทุกคิดว่าทุกคนคงรู้จัก
อ่าเออคิดว่าทุกคนคงรู้จักนะครับกับเรื่อง Solo Leveling เล่มหนึ่งนะ ต่อไปก็จะเป็นของฟินิกซ์เหมือนเดิมนะครับเป็น คาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟไอ้เรื่องนี้สายคุณหรือเปล่า ชอบใจไหม
ไม่ใช่ ไม่มีคอมเมนต์นะเรื่องนี้
<laughs> เรื่องนี้นี่เป็นของอาจารย์โคจิเซโอนะเป็น อาจารย์ที่แบบว่า เล่นกับความรู้สึกคนได้ สุดๆมากถ้าคุณเคยอ่านเนี่ยถ้าคุณเคยติดตามผลงานแกนะแกเป็นคนที่เขียนการ์ตูนได้แบบว่า สะเทือนตับสะเทือนตับนะสะเทือนตับมากเลยอืมคาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟ ส่วนเรื่องนี้ก็ตามชื่อเรื่องนะครับเป็นเกี่ยวกับนางเอกเนี่ยพวกนางเอกห้าคนเนี่ยที่มีพลังของนางฟ้านะ
อ่า
แล้วก็เหมือนกับเปิดศึก
ศึกชิงนาง
เปิดศึก ไม่ใช่เปิดศึกแบบว่าจะทำลายโลก
อ่าฮะ
แต่ว่าพระเอกเนี่ยคือแบบว่าไปเปลี่ยนนิสัยของพวกเธอนะ
อ๋อ
ในเรื่องก็ประมาณนี้นะ
พระเอกเป็นลูกค้า
ฮะ
<laughs>
<laughs> เราเล่นนะเราเล่นนะเราเล่นนะ ต่อไปก็เป็นเรื่องอ่าการกลับมาของอลิสเรื่องนี้เป็นไงครับปกดูน่าสนใจไหม
น่าสนใจ
เออคุณ
ตอนแรกนึกว่าขอจัดอิโต้จุนจิ
อืมบอกเลยนะว่าเรื่องนี้เถื่อนโหดเป็นแนวแบบที่คุณชอบเลยแนวฟันกันเลือดสาดเป็นแนวมันเป็นมันเป็นแนวฆาตกร
แต่ ใช่เหรอ
มันเป็นเกี่ยวกับไอ้เนี่ยไอ้ผู้หญิงคนเนี้ยที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันเคยทำทารุณกรรมสัตว์ไว้
อ๋อ
แล้วพระเอกไปเจอแล้วเหมือนกับพระเอกก็แบบว่าเวอร์ แล้วนางก็เหมือนกับย้ายโรงเรียนไป แล้วกลับมาอีกทีคือแบบว่านางโรคจิตขึ้นอ่ะ
มันดีขึ้น
ใช่นางโรคจิตขึ้นแล้วแบบว่า มีคดีเกิดขึ้นคดีฆ่าคนเกิดขึ้นเรื่องเนี้ยผมแนะนำเลย แนะนำจริงๆ การกลับมาของอลิส
อินวันเดอร์แลนด์
ฮะ
<laughs>
ต่อไปก็เป็นปฏิบัติการลับบ้านโยซากุระนะ อ่าเรื่องนี้ก็เป็นแนวแบบว่าสายลับสายลับเหมือนกับ spy นะคุณเคยดู
ครับ
spy ไหม
เคยอ่านอยู่
อ่า
สบาย
spy เหมือนกับ spy
สบาย คิด <laughs>
สูตรไหนวะ ปฏิบัติการลับบ้านโยซากุระเล่มสี่นะเรื่องนี้ก็เป็นแนวสายลับอ่าเหมือนกับ spy นะ ถ้าถามผมว่าเรื่องนี้กับ spy เนี่ยเรื่องไหนสนุกกว่าเนี่ยผม บอกไม่ได้ว่ะแต่ถ้าถามว่าชอบเรื่องไหนมากกว่าเนี่ยผมชอบเรื่องนี้มากกว่านะเพราะ
อ่ะ
spy เนี่ยจะออกแนวแบบว่าเป็นเป็นแบบ comedy มากกว่าแต่เนี่ยจะเป็นแนว action มากกว่าแล้วคือผมแบบว่าชอบอันเนี้ยเออผมชอบอันนี้มากกว่า แล้วก็แล้วแต่คนนะเออแล้วแต่คนนะว่าจะชอบแบบแบบไหนมากกว่านะจะเน้นถ้าเน้นแบบแนว
ก็แล้วแต่คน
comedy ก็ไป spy เน้นแนว action ก็เรื่องนี้นะครับอ่า ต่อไปก็จะเป็น God tier ผมเลยเรื่องนี้ ออกบ่อยมากออกทีทีมาก
สนุกสนุกเรื่องนี้
แล้วผมก็ได้รางวัลด้วยนะ ผมคือหนึ่งที่ได้รางวัลด้วยนะเนี่ยเรื่องเนี้ย
ดี ผมคือหนึ่งในนั้นเหมือนกัน
ฮะ
ที่ตื่นไม่ทัน
นี่เต็มไม่ทันได้เลยกูกูกูนึกว่าผมจะได้รางวัลนี้เอ่อ มาส หรือชื่ออังกฤษไอ้ไม่ใช่ชื่ออังกฤษนี่ชื่อญี่ปุ่นคือมาสดุ มาสดุอ่าเล่มห้านะครับ เรื่องนี้นี่สนุกนะ
รอ เมื่อไหร่ทำอนิเมะ
เอ้ยถ้าทำอันนี้นี่ผมว่าแบบ สุดๆแน่เรื่องเนี้ยคือ
เรื่องนี้คือแบบ
บูมแน่ผมว่ามันเป็นการ์ตูนแก๊กที่แบบฉากแอคชั่นแบบ เวลาแอคชั่นก็แอคชั่นสนุกนะ
ใช่ใช่ใช่แบบว่าบางฉากนี่แบบ
อึ้งอะทำเราอึ้งอะทุกทุกเล่มทำเราอึ้งตลอดอะอ่าพระเอกดูเหมือนไม่จริงจังแต่เวลาเอาจริงก็คือแบบ
เออใช่ทำแล้วอึ้ง
โหด
อ่านอ่านอยู่แบบไม่มีอะไรเลยเปิดอีกหน้าหนึ่งแบบตกใจ ที่จะทำได้ไงเนี่ย
ตกใจเพราะโหด
หึกากที่หายเลยเนี่ย
<laughs> ไม่ ก็เป็นเรื่องเอ่ออีกเรื่องนึงที่ผมคิดว่ามันสนุกมากอ่าสนุกมาก
แนะนำ
แนะนำเลย
ควรมีติดบ้านทุกคน
แต่ว่าลายเส้นมันอาจจะแปลกๆนะ แต่สำหรับผมคือดีอ่ะมันมันดูง่ายอ่ะมันมัน
เออมันอ่านมันรู้สึกว่ามันจะอ่านง่าย
บางเรื่องคือเราดูกันแล้วแบบ คืออ่านกันอ่ะ บางที่ฉาก แอคชั่นคือดูไม่รู้เรื่องนะ แต่เรื่องนี้คือดูง่ายอ่ะ
อืม
ดูง่ายมากนะ ฉากแอคชั่นเวลาสู้กันเนี่ย
ให้ให้อารมณ์แบบวันพันแมน
รู้ ให้อารมณ์แบบวันพันแมนเนี่ย ผมว่า
ไม่มีอะไรเยอะไม่มีอะไรเลยเลยฉากแอคชั่นอะ
ผมว่ามัน ผมว่าวันพันแมนบางครั้งก็อ่านยากนะฉากแอคชั่นอ่ะคือดูแบบเอออะไรวะกูงง
แต่จบสุดท้ายจบยังไงหมัดเดียว
หมัดเดียวตลอดหมัดเดียวตลอดแต่ก็เป็นเป็นการ์ตูนที่เฮ้ยหมัดหมัดเดียวแต่สนุกนะทำเราสนุกนะทำเราสนุกได้วันพันแมน
ใช่
ต่อไปจะเป็นเรื่อง เกิดใหม่ต่างโลกเพื่อนผมน่ารักโฮกเลยครับคุณฟังจากชื่อนะเป็นแนวอะไรคุณคิดคุณคิดว่าเป็นแนวอะไร
จะเหลือเริ่มคอม
love com ก็เฮ้ยไอ้ love com ผมว่าเฮ้ยผมว่าไม่ใช่ love com นะ ส่วน ส่วนตัวมันคือแนวตลกส่วนตัวผมนะเออมันมันก็คือการ์ตูนแนวตลกอะถ้าเป็นตัวผมเมื่อก่อนเนี่ยถ้าให้อ่านเรื่องนี้เนี่ยผมบอกเลยนะว่าผมไม่อ่านเพราะมันเกี่ยวกับอะไรรู้ไหมมันเกี่ยวกับเพื่อนสองคนที่ไปต่างโลกและอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิง
อืม ทำไม แล้วคนหนึ่งเสือผู้หญิง
เออ ให้เป็นผมเมื่อก่อนเนี่ยคือผมไม่อ่านนะคือผมคิดว่าเฮ้ย
แปลกๆนะ
เออมันแปลกๆมันแปลกๆแต่ว่าพอตอนนี้เราโตขึ้นเรามีเอ่อวุฒิภาวะนะเรามาอ่านมันก็คือการ์ตูนตลก
ใช่
อ่ามันก็คือตลกตลกแล้วผมคิดว่ามันตลกมากนะ คือผมเพิ่งอ่านเล่มสองไปผมว่ามันตลกมันกาวมากเลย ของใคร
ของกูของกูเอง
ฮะ ปิดเลยนะไม่กูตบนะ หยอกหยอกหยอกนะครับหยอกทุกคน เรื่องนี้เนี่ยเออเออมันกาวมันตลกนะคือเราอย่าไปคิดว่ามันเป็นการ์ตูนแบบเออไอ love comedy ผมมันไม่ใช่ love com มันคือการ์ตูนตลกที่แบบว่าอ่าเพื่อนเนี่ยกับเพื่อนเนี่ยมองกันแบบว่าเฮ้ยทำไมมึงหล่อจังวะเฮ้ยทำไมมึงสวยจังวะคือมันฮามันฮามากมันฮามากเว้ย ขอแนะนำเหมือนกันนะแต่ว่าบางคนก็อาจจะไม่ชอบเพราะว่าชายเป็นหญิงนะ
แบบ อืม
ถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ย รับไม่ได้นะกู กูรับไม่ได้อะ
เราคงมองหน้ากันไม่ติดเลย
ไอ้เหี้ย ต่อไปก็จะเป็นของเอ่อลักพิมพ์อ่าลักพิมพ์ลักพิมพ์เรื่องแรกที่ผมซื้อมาคือห้องเรียนมีคน เรื่องนี้แนวคุณเลย
ใช่อันนี้แนวผมเลยแต่ว่า
เป็นไงครับจากความรู้สึกที่คุณอ่านเป็นไงเรื่องนี้
ถ้าคนที่เคยอ่านแบบแนวนี้มาเยอะ
อ่าฮะ
ไม่สนุก
ไม่สนุก แต่ผมสนุกนะผมสนุกเล่น
<laughs> มันรู้สึกแบบจับทางได้ถ้าคนที่คนที่อ่านมาเยอะแนวนี้นะ
อืมอ่า แบบขนาดนั้นเลยมันง่ายขนาดนั้นเลย
รู้ความรู้สึกอ่ะผมรู้สึกได้อ่ะ
ก็มัน สามเล่มจบด้วยนะมันก็น่าจะโดง่ายอ่ะแต่ส่วนตัวผมนี่ผมไม่ได้อ่านแนวนี้เยอะนะแต่ผมส่วนตัวผมรู้สึกว่าสนุกแต่ว่ามัน
อ่ะใช่
dark ไปหน่อย มัน dark นะสำหรับผมมัน dark มัน dark มัน
ใช่ใช่ใช่
dark มัน dark มัน dark มากเลยมันปวดตับนะครับผม
แรกๆเหมือนจะสนุกเรื่องนี้แต่มันอาจจะเป็นเพราะตัดจบด้วยมั้งหรือเรื่องมันเลย
อ่าใช่ใช่เห็นเขาบอกว่า
กระชับแบบเล่มสามแบบทีเดียวม้วนเดียวเลย
ตัดจบนะเรื่องนี้ ก็ส่วนตัวผมมองว่าสนุกแต่ว่าไม่ถึงกับสนุกมาก
ใช่
อืมสนุกได้อยู่ อ่า
ก็แล้วแต่คน
แล้วแต่คนอีกนะแต่ผมไม่ใช่แนวนี้นะแต่ส่วนตัวผมอ่านได้
อืม
อ่านได้อ่านได้ ต่อไปก็จะเป็น บูเบเรียเล่มสี่นะครับปกพิเศษ
แจก
ฮะ
<laughs> แจกเลยนะอันนี้
แจก
ผมพิเศษ ผมพิเศษ
ถ้าถ้ากูแจกเนี่ยมึงเอาของมึงให้กูนะฮะ หยอกนะครับหยอกหยอกหยอกเรื่องนี้ก็เป็นแนวเอ่อยังไงอะผมผมยังไม่อ่านนะผมรอดูอนิเมะนะแต่เพื่อนผมเหมือนกับแกอ่านแล้ว
หึยัง
ยังเหมือนกัน
<laughs> ยัง
ผ่าน แต่ว่าซื้อไว้ก่อนนะซื้อไว้ก่อนเพราะว่าของพวกนี้มันราคาแพง
ซื้อไปก่อนซื้อไปก่อน อ๋อ
มันราคาแพงแล้วถ้าเรามาคิดได้เนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ย
เสียดายทำไมไม่ซื้อ
เออเออเสียดายทำไมไม่ซื้อผมเป็นคนนึงที่ว่าไอ้มีของพวกนี้ผมไม่ขายนะผมรู้สึก
ไม่ได้ไม่สนใจว่ามันจะราคาเท่าไหร่
ใช่คือถ้าเรามีของแพงเก็บไว้ในตัวเราเองเนี่ยมันจะดูแบบเฟี้ยวนะ
อืม
จริงไหม
เขาเรียกว่า rare item
อ่าใช่ ต่อไปก็จะเป็น อ่าสลามเกิดใหม่ทั้งทีเป็นสลามไปซะแล้ว เออเล่มสิบเจ็ดนะครับ
ปกปกพิเศษ
เย็ดแม่หัวดอ ไอ้สัตว์
ปกพิเศษ ปกพิเศษนี่คือปกพิเศษเลย
ใช่ครับ
กูนึกว่าปกธรรมดานะ
<laughs>
คือ
เขาแต่เขาก็บอกว่าปกธรรมดาเนี่ยสวยกว่า
คือผมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนปกธรรมดาเลยอะเพราะเล่มผ่านๆมาคือเล่มมันโทนสีฟ้าหมดเลยอะ
แต่คน
อย่างนี้ก็เพื่อนผมถามผมว่าอยากได้ไหมนะครับเพราะว่าร้านร้านประจำเขาเข้าใช่ไหม
อืม
จากตอนแรกคือร้านประจำเขาไม่เขาไม่ได้ยอดแต่ว่าเพื่อนผมเนี่ยคือถามผมว่าอยากจะได้ไหมผมก็เลยบอกว่าเอองั้นผมขอเล่มนึงแล้วกัน
ใช่ อืม
ที่ร้านเขาให้เล่มนึงใช่ไหมต่อคน
เริ่มเดียวเริ่มเดียว
คือเพื่อนผมเนี่ยสนิทกับเจ้าของร้านนะครับอ่าสนิทกันเพราะว่าเป็นเจ้าประจำนะซื้ออุดหนุนเขาตลอด จากนั้นคือแบบว่าร้านเจ้าประจำเขาเนี่ยก็มีสลามปกพิเศษเข้า แต่ว่าเพื่อนผมเนี่ยคือไม่ได้อ่านนะแต่ผมเนี่ยคือมีมีสลาม
อืม
แต่ว่าผมก็ไม่ได้อ่านเหมือนกัน แต่ที่ผมเอามาเนี่ยคือผมอยากจะเอามาแลกนะกับคนที่มีแฟนเช่าปกพิเศษเล่มสิบห้านะคือถ้าใครมีเนี่ยสนใจมาแลกกันได้นะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าขายไหมผมไม่ขายอ่ะผมคือผมอยากได้เลขนะ อยากเอามาแลกเฉยๆถ้าใครที่ว่า
ไม่มีเลขก็เก็บไว้
จริงถ้าไม่มีแลกก็เก็บไว้เก็บไว้
เออใช่
มีของแรเนี่ยยังไงก็เท่จริงไหม
ใช่
เท่ไว้ก่อน อ่าต่อไปก็จะเป็นวันพีซ เล่มเก้าสิบเก้านะครับพร้อมโปสการ์ดเรื่องนี้เนี่ย คุณก็เหมือนผมใช่ไหมครับ รอให้จบแล้วค่อยทีเดียวใช่ไหมครับ
ผมไม่ได้รอจบผมรอมันสู้กันเมื่อไหร่ค่อยกลับไปอ่านแค่นั้นแหละ
<laughs> แต่ผมเนี่ยคือรอให้มันจบนะครับแล้วก็ค่อยอ่านทีเดียวคือผมมันลองไปอ่านเล่มหนึ่งแล้วนะลองไปอ่านเล่มหนึ่งแล้วนะคำพูดแม่งเยอะ แล้วมันรู้สึกว่าแล้วกว่าจะจบกว่าจะถึงเล่มปัจจุบันเนี่ย
ไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหวผมก็เลยบอกว่ารอก่อนนะ
ไม่ไหวไม่ไหว
กูว่าถึงเล่มจบออกมากูก็คงไม่อ่านกู
ใช่ใช่
กูยังไม่อ่านนะ ไอ้เรื่องนี้เนี่ยที่ผมซื้อมาเนี่ยเพราะว่าคนรอบตัวผมอ่านเยอะนะใครๆก็อ่านวันพีซอ่ะจริงไหม
ใครๆก็ต้องอ่านวันพีซ
พูดถึงเรื่องการ์ตูนของใครก็เฮ้ยเคยอ่านวันพีซหรือเปล่าเคยอ่านวันพีซหรือเปล่าแต่ผมแม่งมีการ์ตูนตั้งเยอะ ไม่มีวันพีซก็เลยว่า
สักหน่อยแล้วกัน
เออจะสักหน่อยแล้วกันอ่าอะไรประมาณนั้นนะนะถ้าถามผมว่าผมรู้เรื่องเรื่องไหมผมก็รู้เรื่องคร่าวๆนะพอว่าใครสู้ใครมั่งแต่ว่าไม่ถึงขนาดลงลึกหรือว่านี่ตัวนี้สูงเท่าไหร่
อ่ามีความรู้ความหลังเป็นไงไม่รู้
เออไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้อ่าผมก็ดู spoil ตาม ตาม YouTube เหมือนกันแหละอืม
อืม
ต่อไปก็จะเป็น สุขาวดีไอ้ทุย สุขาวจีไอ้สุขาวดีเอาเวจีใช่ไหม
อ่า ใช่
อ่าเล่มสิบสามนะครับเล่มจบ เล่มนี้เนี่ยใครที่ซื้อก็จะเขาจะมีรุ่นลับ
ปกพิเศษ
รุ่นลับพิเศษ สามร้อยรางวัล ผมไปดูมาแล้วทั้งชื่อมึงทั้งชื่อกูไม่มีเลยไม่ติดเลย
<laughs> ไม่มี ไม่ติดเลย
ไม่ติดเหี้ยอะไรเลยนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แล้วก็ต้อง ดีใจนะดีใจกับคนที่ได้นะ
อืม
คือแสดงความยินดีมากๆเลย คือ
<laughs>
ต้องแสดงความยินดีมากๆเลยนะครับ เล่มจบนี่คุณอ่านยัง
อ่านแล้ว
เป็นไงสำหรับคุณก็ดีนะถือว่าดีนะ
ก็ดีก็ถือว่าจบดี
ก็ถือว่าจบดีกว่าไททันนะถือว่าจบดีกว่าไททัน
อ่า ไม่มีอะไรค้างคาไม่มีอะไรค้างคา
เออถือว่าจบดีกว่าไททันนะถือว่าจบดีกว่าไททันนี่ ถึงเฮ้ยผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่ง นางเอกเรื่องนี้น่ารักมาก ไวฟูผมเลยคือผมดูแบบว่าทรงแบบว่า
เออ แบบ
ผมชอบผู้หญิงหน้านิ่งๆอ่ะอ่าแล้วนางเอกเรื่องนี้ก็ตอบโจทย์ผมนะไวฟูผมเลยเรื่องเนี้ย แต่ว่า พระเอกมีเมียแล้วนะ
ขัดใจขัดใจตรงนี้เอ้ย
เฮ้ย
spoil หรือเปล่า
มันก็เกิดมาตั้งแต่แรกแล้วไงเออมันก็เกิดมาตั้งแต่แรกไงอ่าเรื่องนี้ก็
เกิน
แต่ผมก็รู้สึกแบบเออมัน move on ยากนะคือ
อืม
มัน move on ยากคุณ move on ได้ไหมน่าจะได้แหละเพราะคุณไม่ได้
ไม่ไม่ได้สนใจ
ไม่ได้สนใจที่อะไรอยู่แล้วคุณอ่าน
<laughs> เออผมไม่ได้สนใจ
อันนี้ก็จะเป็น To Love Ru เป็นไงคุณสนใจไหมเรื่องนี้
เป็นไง ไม่
ไม่ไม่มีความน่าสนใจเลยนะ
ไม่ไม่ ไม่มีความน่าสนใจ
เรื่องนี้เนี่ยผมอ่าอ่านไม่ใช่อ่านเถื่อนดิ อ่าเขาเรียกว่าดูอนิเมะอ่าผมดูอนิเมะเถื่อนไปจบแล้วนะ
อืม
แต่ว่าที่ผมซื้อเนี่ยคือผมชอบ ผมชอบคือก่อนหน้านี้มันมีเหมือนกับสำนักพิมพ์เถื่อนอ่ะเขาทำหนังสือออกมา
อืม
แล้วก็ขายกันมือสองเนี่ยขายเป็นพันเลย
ใช่
รวมเล่มอะราคาไม่กี่บาทเองแต่ว่าเวลาขายมือสองคือมันหายากเขาขายเป็นพัน คือผมอยากได้นะแต่ว่าแม่งขายเป็นพันใครจะไปซื้ออะหนังสือแม่งเก่าจนเขามารีพิมพ์เนี่ยครับ
อืม
ผมรู้สึกสะใจมากเลยพวกที่ขายเป็นพันเนี่ยคือแบบ <laughs> คือถ้าปล่อยแต่แรกก็ซื้อแล้ว
เออ
อ่า มาซื้ออันนี้ดีกว่ามาซื้อเล่มใหม่ดีกว่านะ ชอบ ฮาเร็มเป็นฮาแนวฮาเร็มที่ผมชอบมากเรื่องนี้เนี่ยผมบอกแล้วนะถ้าไม่จบแบบฮาเร็มนะ มีเผานะ
<laughs>
อารมณ์ประมาณว่า To Love Ru วี เอส ไฟเช็ค
ไปเช็ค <laughs> เรียกไปเช็ค
วี เอส ไฟเช็คเลยนะถ้าไม่จบแบบฮาเร็มอะเรื่องนี้ ต่อไปก็จะเป็นเรื่อง ผู้กล้า กับจอมมารกับเรื่องนักสู้หวานแหวว เล่มห้านะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวความรักนะโรแมนติก
อืมต่างโลก
ไม่ต่างโลกไม่ต่างโลก
ไม่ต่างแฟนตาซีแล้ว
แต่แต่อยู่ในเนื้อเรื่องแฟนตาซีอ่าแฟนตาซี เรื่องนี้เนี่ย เล่มหนึ่งเล่มสองเนี่ยผมชอบนะแต่ตั้งแต่เล่มสามขึ้นไปเนี่ยผมรู้สึกว่ามัน มันแปลกๆอ่ะ มันไม่ใช่แบบผู้กล้ากับจอมมารที่ผมอยากจะอ่านอ่ะ คือมันไปโฟกัสหลายคู่เกินไง
เออ
ผมเลยรู้สึกว่ามัน มันเริ่มแบบไม่สนุกเหมือนตอนแรกๆแล้วนะ แต่ก็ผมก็ยังตามต่อนะเพราะผมเป็นคนที่ว่าถ้าได้ตามเรื่องไหนเนี่ย
ก็ต้องครบต้องเก็บ
ก็ต้องครบก็ต้องครบ
ต้องจบให้ได้
ต้องจบต้องจบใช่ แต่เรื่องไหนที่มันปวดตับมากๆอ่ะ กูไม่ตามนะ ไม่ตามนะไม่ตาม
ต้องยอมปล่อย
ปล่อยปล่อยเลยผมปล่อยเลยแต่เรื่องนี้มันไม่ได้ปวดตับไง ต่อไปก็จะเป็นเรื่องการศึกนะครับ เรื่องนี้เนี่ย dark พอๆกับไททันเลยนะแล้วก็สนุกพอๆกับไททันเลย
อืม
แต่ตอนจบมันก็ยังดีกว่าไททันนะถึงผมผมบอกนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยผมเคยอ่านเถียงมาแล้วเหมือนที่เคยบอกในคลิปก่อนๆคือเมื่อก่อนเนี่ยที่ผมอ่านเรื่องนี้เนี่ยผมอ่านเพราะว่ามันเห็นฉากอย่างอย่างว่าฉากสิบแปดบวกอ่าแล้วตัวผมเนี่ยคืออ่านแล้วอยากดูอยากอยากหาฉากนั้นน่ะเลื่อนลูกกิ้งหาในฉากนั้นน่ะ
เออ
แล้วก็ไม่ได้สนใจในเรื่องนะแต่ก็พอรู้ตอนจบ
อ่า
ตอนจบเนี่ยคือผมไม่ชอบนะเรื่องนี้ แต่ก็ ก็ยังดีกว่าไททันแต่มันก็สนุกนะมันก็สนุกในเรื่องนี้สนุกสนุกมากเลย มันมีแต่ภาพอ่ะ มันมีแต่ภาพอะเรื่องนี้จริงมันมีแต่ภาพมันมีแต่ภาพแต่ว่ามันสามารถอ่า
สื่อ
สื่อให้เรารู้เรื่องแล้วก็สนุกแล้วก็มันกับมันได้ผมบอกเลยเป็นเรื่องที่โคตรล้ำอ่ะเป็นการ์ตูนเก่านะถึงมาอ่านตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันสนุก
เออ
เข้าใจใช่ไหมเออมันมันเป็นเรื่องที่ล้ำมากอ่ะคืออ่านไปเฮ้ยแม่งคนแต่งแม่งคิดได้ไงวะจริงๆจริงๆต่อไปก็จะเป็นเรื่อง
น่าสนใจ ใช่
โอ้ my god เด็ดอ่าเทพธิดานะครับเป็นเกี่ยวกับอ่าเรื่องราวความรัก ระหว่างคนกับเทพธิดานะ
อืม
ไม่มีฮาเลมเรื่องนี้ไม่มีฮาเลมไม่ใช่แนวผมแต่ผมชอบนะผมชอบแต่ขัดใจอย่างเดียวคือลายเส้น
มันดูเก่าไป
มันเก่าใช่มันเก่ามากมันเก่ามาก
อืม มันเก่าไป
มันเก่ามากแต่ว่าสนุกสนุก ดีอะแบบไม่ต้องไปลุ้นมากนะไม่มีฮาเลมอ่ะถ้ามีฮาเลมก็ตอนจบก็ต้องแบบเลือกหนึ่งคนนะขัดใจ ดูแล้วปุ๊บออนยากแต่แบบนี้คือนางเอกตั้งแต่แรกเลยสำหรับผมส่วนตัวสนุกนะสนุก ก็หมดไปแล้วนะครับกับมังงะที่ที่ซื้อนะประจำเดือนเดือนกันยาครึ่งเดือนหลัง คือมันยังมีเล่มที่ผมสั่งไปอีกนะแต่ว่า ยังไม่มาส่งก็คือบูบิเลียปกธรรมดาเล่มสี่
อ่า
แล้วก็ แฟนผมเป็นสาวเกลเล่มแปดแต่ว่าคือมันช้า ผมก็เลยไม่ได้เอามาเข้าในคลิปนี้นะ เดี๋ยวเปลี่ยนไปคลิปหน้าแล้วกัน เป็นเดือนตุลานะเป็นเดือนตุลาใช่
เดือนตุลา
แล้วนี่ก็จะเป็นของแถมที่ผมลืมบอกนะครับ อ่า ที่เป็นของแถมที่แถมมากับ อ่า ที่ผมซื้อหนังสือนะ ก็เรื่องแรกก็จะเป็นโซโล่นะครับ Solo Leveling ที่เป็น special set ที่เป็นของแถมนะครับ ได้เป็นอะคริลิก แล้วก็อะคริลิกนี่โคตรหลวมเลยของผม ของคุณหลวมหลวมไหม
รวมเหมือนกัน
หลวมอ่ะ
แต่ไม่ติดใจอะไร
แต่มัน
แค่ตั้งได้ก็พอแล้ว
มันสามารถเคลมได้นะครับ มันสามารถเคลมได้ ส่วนตัวผมเคลมนะ เคลมเหมือนกัน ไออะคริลิกเนี่ย เพราะมันหลวม มันหลวมมาก แล้วก็เป็นโปสการ์ด
ก๊าซ
โปสการ์ดแบบหลอนๆ
มันหลอน
อ่า โปสการ์ดหลอนๆ
กับ
กับสติกเกอร์
ที่ติดบัตร
อ่า สติกเกอร์ ผมก็ไว้ในซีนนะ ไม่ใช้หรอก แล้วก็เป็นแฟ้มบูพิเลียนะปกพิเศษ
สวยสวยแฟ้มนี้
สวยสวยสวยเออ
สวยกว่าปกสวยกว่าแฟ้มที่แล้ว
สวยมากๆเลย ก็หมดไปแล้วนะครับ กับมังงะที่ผมซื้อมาประจำเดือน กันยา กันยาใช่ไหม กันยา part สอง อืม มีเรื่องนั้นที่ผมอยากจะพูดคือมีน้องๆคอมเมนต์มาว่าพี่รวยจังเลยครับ เอ่อ อยากรวยเหมือนพี่จัง คือผมบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้รวยนะ แต่คือผมไม่มีค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่าย แบบว่าค่าเหมือนกับเวลาคนไปเรียนมหาลัยอ่ะ
อืม
ก็ต้องมีค่าบ้านใช่ไหมที่ต้องจ่าย
ค่าหอ
ค่าหอ
ค่ากิน
ค่ากิน ค่าเที่ยว ค่าปาร์ตี้ ค่าชุดอะไรต่างๆ คือผมไม่ต้องจ่ายค่านั้นนะครับ คือผมไม่มีนะ ผมมาเป็นคนที่ไม่ได้กินเหล้าไม่ได้สูบบุหรี่เลยนะ มันไม่มีค่าอะไรที่ต้องจ่ายแบบนั้น แล้วก็ค่ากินเนี่ยแม่ผมเนี่ยก็เป็นคนจ่าย
ใช่
แล้วผมก็แค่ไปกินกับแม่
อืม
แค่นั้นเอง กินข้าวครอบครัว คือที่ผมมีจ่ายเนี่ยก็เป็นมีค่าค่าฟิตเนส ค่ายิม แล้วก็ตังค์ผมก็เลยแบบว่ามีตังค์เก็บเหลือ ที่จะพอซื้อการ์ตูนนะครับ คือผมไม่ได้รวยอะไรเลย นี่ครับก็เป็นเรื่องที่อยากชี้แจงนะ เพราะว่าเดี๋ยวหลายๆคนจะเข้าใจผิด คิดว่าผมเป็นเสี่ยน้ำมัน
อืม <laughs>
เสี่ยน้ำมันบิตคอยน์ขุดบิตคอยน์อะไรแบบนี้ ไม่นะครับ ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
ผมก็อยู่บ้านครับ อยู่บ้านเล่นเกมชักว่าว
<laughs> กดบาร์
ชอบชอบชักว่าวไอ้นี่ไง ผมชอบเล่นในเกมไอ้โต้โต้โต้ว่าว
<laughs> ตัว
โต้ว่าวเป็นเกมนะ เป็นเกม
ออก <laughs> เข้าเกมไม่ได้ไอ้เหี้ย
<laughs> มันกูจะโยงยังไงให้เป็นเกมวะกูจะโยงยังไงให้เป็นเกมนะ
<laughs>
นั่นแหละครับก็เป็นเรื่องนะที่อยากจะชี้แจง ส่วนคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีแล้ว
ครับ
ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ